ชาววันพุธนะคะ วันนี้คุณจะได้รับโอกาสการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ได้งานใหม่ๆ ได้โปรเจกต์ใหม่ๆ ได้ลูกค้าใหม่ๆนะคะ ถือว่าการงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสนะคะ ความรักเนี่ยคุณจะได้รับความรักจากคนคนรอบข้างนะคะ คนรักของคุณนะคะ ก็ take care ดูแลเอาใจใส่คุณดีมากๆนะคะ คนโสดคุณก็จะได้รับความรักจากคนรอบข้างเพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งมีคนมาชอบ มีคนมาให้ความสนใจในตัวคุณ ถือว่าคุณมีเสน่ห์นะคะ ณ ช่วงนี้ การเงินนะคะ คุณจะเป็นช่วงที่คุณเก็บเงินได้ มีโชคลาภเข้ามา ลูก เอ่อ มีลูกค้าเข้ามา มีรายได้เข้ามาหลายทางนะคะ ถือว่าการเงินโดดเด่นมากๆเลยนะคะ สุขภาพนะคะ คุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยเมื่อยไม่มีแรงนะคะ แต่ทุกครั้งที่คุณไม่มีแรงเนี่ย คุณก็มักจะกัดฟันสู้นะคะ แล้วก็ทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จ คือ อาจจะป่วย ป่วยได้นะคะ เพราะฉะนั้นหา เอ่อ เวลาในการพักผ่อนหน่อยนะคะ สุขภาพไม่ได้มีอะไรหนักเลย นอกจากบางทีคุณไม่สบายแล้วคุณฝืนตัวเองนะคะ ขอพรพระแม่ลักษมีแล้วก็พระพิฆเนศนะคะ จะทำให้คุณสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง หรือขั้นสูงสุดนะคะ อุปสรรคจะหายไป รวมถึงนะคะ เอ่อ ไปไหว้นะคะ ศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณนะคะ เอ่อ หรือพระพรหมนะคะ หรือสวดมนต์นะคะ บทไหว้พระพรหมก็ได้เช่นกันนะคะ เลขนำโชคนะคะ จะเป็นเลข ห้าสิบห้า แล้วก็เลข เก้าสิบห้า ค่ะ